สวัสดีครับพบกับผมครับในเวิร์กในโวยครับวันนี้อยู่ที่วัดถ้ำแก้วกาญจนานะครับพิเศษ วันนี้ครับจะมาลอง โดดร่มร่อนดูนะครับ ครับก่อนที่เราจะลงร่มร่อนนะครับเราก็มาเซ็นเอกสารก่อน วันนี้ให้น้องนวลโชว์ฝีมือการ เขียนเอกสารนะครับให้กับพ่อแม่นะครับแล้วก็น้องนวลนะครับเป็นสิ
เนี่ย
อะไร
อ่ะอันเนี้ยป้าเขียนเอง
อ่าฮะ อ่าฮะ
อ่ะ เนี่ย
เออ เพื่ออะไรเรา
เนี่ย
อ่าฮะ
อ่ะ แล้ว
เนี่ย
แล้วหนู
น้องนวลกำลังจะโชว์ว่าน้องนวลเขียนหนังสือเองได้ เก่งจริงๆเลย ทำบุญกันทำบุญกันนะ
นะคะมาทำบุญที่วัด
อ่าทำบุญกัน
แก้วกาญจนาวัดถ้ำแก้วกาญจนานี่ลูก
วัดถ้ำแก้วถ้ำแก้วกาญจนา
แทนดัมนะคะครั้งละห้าร้อยเงินทุกบาททุกสตางค์เข้าวัดค่ะ
ค่ะสาธุค่
ครับครับครับ
ขอบคุณนะคะเรียนเก่งๆนะคะลูก
ะ ค่ะ สาธุค่ะ
ทำไมมันใส่ไม่ได้
ค่ะ โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณมาก
ครับเดี๋ยวเราไปลงร่มร่อน นอกจากมีร่มร่มร่อนแล้วครับวันนี้ก็มีอ่ามีรถจี๊ปนะครับเป็นพ็อปด้วย อ่า เอาไว้ถ่ายกันหล่อๆเลย วันนี้พาภรรยาตัวเองมาเล่นเขาเรียกว่าร่มร่อนเข้าใจไหม
อ่าลมร้อนค่ะ
เออ เออร่มร่อนเดี๋ยวเดี๋ยวดูว่าจะมีอาการยังไงพร้อมกับน้องนวล
จะเสียวหรือไม่เสียว
โอเคครับน้องนวลโอเคไหม ตอนนี้น้องนวลกำลังแต่งกำลังแต่งตัวเตรียม ลงร่มร่อนแล้วครับ
ดูข้างๆเหมือนต้นอ้อเลย
อันนี้มาที่แม่น้อย
อ่า
กำลังเตรียมลงร่มร่อน
ถ้าเกิดเราเป็นญาติกันเนี่ยเป็นพี่น้องกันเลยนะ
อ่าในนี้ก็ร่มนะครับ เรากำลังเตรียมที่จะลงร่ม ลงร่มร่อนครับซึ่งเดี๋ยวผมก็ต้องไปลงพร้อมลูกนะครับ
ติดไหมกินสบายไหม
ดีสบายพี่
หมวกผู้โดยสารเนี่ย
หมวกก็เป็นหมวกแบบว่าหมวก safety เลยดีไหมหมวกหมวกหมวกเอาเอาผมเข้าไปเลย
หมวกมี
ขอบคุณมากครับพี่ กำลัง น้องนวลเต็มเตรียมตัวเรียบร้อยแล้วครับ
โอ้โหนี่อกสวย นะ
ผมผมก่อนไหมลูก
อันนี้แม่น้อยแม่น้อย
เอาจากคันนู้นไปเอาเอาจาก
ฉันมาทำอะไร
ลองแข่งกับลุงดิ
อะไรที่นี่
ฉันมาทำอะไรที่นี่
โอเค
โอเคพร้อมนะเตรียมตัวช่างภาพพร้อม
ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัว
อย่าลืมจัดที่นั่งให้ลูกนะ
ครับไปไปไปลูกใจไปลูกไปโอเคโอ้สุดยอด โอ้โหสวยมากเลย โอ้โหพี่แม่งเป็นไงบ้างลูก สวยมากเลย นี่นี่นี่โอ้โหมุม เคลียร์มาก สวยมากเลยครับ
สวยมาก จะลืมจับที่
โอ้โห นี่อ่ะหนูก็ขยับมาลูกโอ้โห แม่งเป็นแบบพี่นะเป็นแบบอีกบรรยากาศหนึ่งเลยอ่ะ แม่ง โคตรสวยอะพี่เป็นไงข้างหลังเป็นวิวนี่ด้วยนะวัดถ้ำเสือ โอ้โห
ได้อ่ะ
อ่าฮะ
ตอนแรกหนูแบบมันน่ากลัว
ยังไม่ landing ครับยังไม่ landing
ใช่
เรา
landing คืออะไร
อืม ดีนะพี่เนาะมี ประสบการณ์เลยประสบการณ์เลยลูกเป็นไงบ้าง
ประสบการณ์แบบหนูจะไปเล่าต่อให้
อ่าฮะ โอ้โหแม่งไม่มีใครได้แบบมาทำอย่างนี้เลยนะ
ลมไม่ค่อยมีข้างล่าง
อ่าฮะ มันก็จะแบบมีแบบวิววิวบ้างนะพี่เนาะ เราก็มองไปไกลๆใช่ไหมพี่ เออ
นกนกสีกับของจีน
โอ้โห เอา
สีเหลืองสีกล้วย
สุดสุด
ยกขานะครับเพราะว่าวันนี้เราบินได้ไม่นาน
อ่าฮะครับพี่ อ้าวโห แม่งโอ้ยพี่ฝึกนานไหมพี่อย่างเงี้ย
ครับ
พี่ฝึกนานมา
ผมอะผมบินมาสิบกว่าปีแล้ว
โอ้ ผมผมก็เพิ่งเคยนะพี่ผมมองตอนเนี่ยจริงๆนะผมแบบแม่ง
ได้เวลาน้อย
อ่าครับพี่
บินน้อยครับยกขานะครับ
น้องนวลยกขานะลูก โอเคครับกำลังลง landing ลงแล้ว
ยกขานะครับ
ยกขานะลูกเอ้า สุดเอ้า โอเคครับขอบคุณมากครับพี่
โอ้ยน้อยจัง ไม่ค่อยมีลมยกครับได้แค่นี้ โอเคครับ
ครับขอบคุณ ขอบคุณขอบคุณมากขอบคุณมากพี่ครับขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
โอ้เสียดายบินได้น้อยมาก
โอ้โห แต่ก็ดีพี่
ครับ
เนี่ยดูดิ
เดี๋ยวใหม่ใจเย็น
เอาไว้เอา สักรอบไหม
ชอบไหม
ชอบไหม
ชอบโอ้
ชอบไหมเออ โอ้โห เดี๋ยวโอ้พี่บินให้ผมพี่ชื่ออะไรนะ
สายชนครับ
พี่พี่สายชนขอบคุณพี่สายชนมากครับพี่หายใจเต้นเลยเนี่ยแต่ขึ้นไปข้างบนแล้วแบบโอ้โหมันอีกอีกวิวหนึ่งเลยอะ
ไม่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 หนูอ่ะที่บอกว่าหัวใจตึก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 
สวย อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวน้องหนูว่าไงน้องเป็นไงบ้าง
คือคือที่หนูบอกว่าหนูหัวใจเต้นตึกตึกหนูโกหกอ่ะ
เออตึกตักตึกตักเลยไง
ไม่ไม่
เหรอ
มันไม่ได้ตึกตึกตึกมันแบบเหมือนแบบเสียตายไปแล้ว
มาแล้วไม่น้อยลงมาแล้วครับไม่น้อยลงมาแล้ว
ผมเจอแมวด้วยครับ
เอาแล้วลงมาแล้วชี้ขามาแล้ว ชี้ขามาแล้วดูจะลงป่า ป่าป่าอ้อยป่าข้าวโพดเปล่า อ้าว โดดเดี๋ยวก็ไปไกล
ลูกสาวติดใจ
อ่าลูกสาวติดใจ
ลูกสาวติดใจ
สนุกมากเลยค่ะ
ไอ้น้อยซื้อมาตัวนึง
เอากลับบ้านนะ
ชอบแมว
ใช่ ลงลงกันมาหมดแล้วทั้งแม่ทั้งลูก
ให้ให้แมวดมดม
สนุกมากเลยและตื่นเต้นมากเลยค่ะ
อ่าฮะ โอ้สนุกไม่น้อยไม่น้อยไม่น้อยนานที่สุดเลยอะ
ให้แมวดมยาดมอยู่
<laughs>
ไป
ใช่
ผมผมไปมามากับน้องนวล
ชวนพี่ก็คุยตลอดทางเลย
นี่ผมมากับน้องนวลนะน้ำหนักเยอะลงเร็วปื๊บเดียวเลย น้องนวลเลยต้องมาเล่นกับแมวเลย เออเด็ดเด็ดเด็ด
พี่เขาใจดีด้วยนะ มีกล้องนี่ให้ด้วย
อ่า
พอดีเจอแมว
เดี๋ยว
นี่ยาดมยาดม
มาไหมไหมอาทิตย์หน้า
ไม่
ยาดม
ปีละครั้งก็ได้
บ้าบ้ายาดมยาดม
อ่าฮะ อืมไม่ใช่ อ่า
ชอบค่ะ
ครับเดี๋ยวเราจะกลับแล้วครับเดี๋ยวเราจะไปลาพี่เขาก่อนดีกว่า คือพี่อ้นนะครับก็เป็นพี่ที่รู้จักครับก็ที่นับถือนะครับแล้วก็ผมก็คือรู้จักจากพี่อ้นกับกีฬาร่มร่อนครับพี่เออผมอยากให้พี่ฝากหน่อยกับเกี่ยวกับร่มร่อนนะครับพี่
อ่าอยากจะบอกว่าไม่มีอันตรายนะครับ เพราะว่าพวกผมเองก็กลัวเหมือนกันนะฮะถ้าไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เราไม่ออกทำการบินแน่นอน ถ้าท่านเป็นผู้โดยสารบินไปกับเราเนี่ยถ้าเกิดเหตุอะไรขึ้นเนี่ยนักบินกับผู้โดยสารบาดเจ็บเท่ากัน
อ่า
นะฮะมีโอกาสผิดพลาดก็เท่ากันเพราะฉะนั้นเราก็ห่วงชีวิตเรา ท่านมาฝากชีวิตด้วยกับเราก็เราก็ฝากชีวิตไปด้วยกันนะฮะคือไปด้วยกันนะครับไม่ต้องกังวล
ครับ
แล้วจะมีมุมมองชีวิตใหม่
ครับ
ๆ ที่มันหาหาเสพที่ไหนไม่ได้นะครับ
อ่าครับ
นะฮะยินดีครับเชิญเลยนะครับ จะมีเฉพาะช่วงนี้เองท่านเองไม่กี่วันแล้วก็จะเลิกไปว่าเราเอารายได้ทั้งหมดเนี่ย ถวายวัดนะฮะเตรียมจัดกองผ้าป่ากันเท่านั้นเองนะฮะถ้าไปบินต่างประเทศก็เนี่ยเจ็ดพันกว่าบาทแน่นอนสี่พันเจ็ดพันนะฮะโอเคครับขอบคุณมากนาย
ใช่ครับ ครับ ครับขอบคุณมากครับพี่สำหรับประสบการณ์ดีๆนะครับพี่โอเคครับขอบคุณมากครับครับ
ครับโอเค ครับครับยินดีครับ แล้วเจอกัน
ตอนนี้นะครับ ตอนนี้เรากำลังจะกลับบ้าน
ครับเราจบทริปแล้วนะครับสำหรับการ เล่นร่มร่อนนะครับครั้งแรกครับในชีวิต ครับของในเวิร์กในเวิร์กแล้วก็นวลตองแล้วก็แม่น้อยนะครับ
แล้วก็
อะไรพูดมา
พุง
พุง
สนุกมากเลยค่ะประสบการณ์
เอาครับ ครับ บอกเลยครับเป็นประสบการณ์ที่ดีและก็สนุกมากเลยนะครับ
มันหนุกอ่ะแบบตอนแรกคือทุกคนอ่ะห้ามกลัวนะห้ามมองล่างแหละแบบเหมือนจะอ้วกอ่ะ
ครับ อ่าฮะ
แต่หนูอ่ะมองล่างนะมองล่างนึกถึงของกินอ่ะ
อือฮึ
เออ
หาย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 ง่วงเลยเอ้ยหาย หายกลัวเลย
หายหิวเลย
หายหิวเลยนะครับก็สำหรับการเล่นนะครับเป็นการเปิดประสบการณ์นะครับก็คือ การกลัวอาจจะเกิดจากการไม่รู้นะครับเราก็มาลองทำดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็
คือ คือแบบ
หืม
คือแบบตอนแบบเราแบบคือคือหนูไปกับป๊า
อ่าฮะอ่ะ
แล้วแบบ โอ้โหแป๊บเดียวลงแล้วไม่น้อยโอ้โหนานมากอ่ะ
อืม อือฮึ ก็มี
อิจฉา
ครับ
ด้วยน้ำหนักด้วยแหละ
อือฮึ ครับก็ น้องนวลก็จะน้อยๆหน่อยนะครับเพราะว่าได้เล่นได้เล่นได้เล่นแป๊บเดียว
แม่น้อยได้เล่นนานมากสนุกมากเลย
ครับด้วย ด้วยน้ำหนักที่เยอะนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับโอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ